Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแล้วแสนจะเร้าใจสุดแสน <laughs> เออไม่ได้อย่างงี้เด้เช้ามาก็พูดกระติกกระตากกระอุกกระแอกกันอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ออกมันแน่แหละปกติผมไม่ค่อยได้ตื่นเช้าประมาณนี้เท่าไหร่นะผมก็ไม่ได้เลยตอนนี้ลีกกับทัวร์นาเมนต์ของเรานี่กำลังดูเดือดมากเลยนะโดยเฉพาะวันนี้วันอาทิตย์นะผมก็ขอให้ทุกคนนะผมเร่งมือเลยนะแล้วก็เพราะว่าพรุ่งนี้วันจันทร์สองทุ่มก็จะประกาศแล้วนะว่าใครจะเป็นผู้ชนะหรือเป็นผู้เล่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับการ์ดไปที่ครอบครอง rank Dominator นะผมอ่ะสรุปผลลีกของผมหน่อยก็แล้วกันผมยังคงเป็นอันดับหนึ่งอยู่เช่นเคยนะผมมีแต้มอยู่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า rank Dominator วู้ฮู้ ผู้รั้งท้ายนะผมมีแต้มอยู่ ห้าร้อยแปดสิบเก้านะผมซึ่งเป็นเรื่องที่ยากที่จะเคลียร์ผมออกจาก rank นี้ <laughs> เพราะว่าฉันอยู่เหนือพวกแกร้อยอันดับยังไงล่ะ <laughs> อ่ะมา มาเล่นแพ็กกันดีกว่านะผมสำหรับช่วงเวลานี้นะเพราะว่าก่อนที่ไดโนเสาร์เราจะเอาไปใช้ตีลีกนะผมอ่ะผมจะเล่นแพ็คนี้กันแล้วกันนะผมก็เรียกว่าอ่าอยากเล่นจัดๆเลย <laughs> มีแต่เรากินเนื้อทั้งนั้นเลยนะผมเรียกว่าสุดจัดแล้วก็มีเกลือด้วยแต่ว่าอัตรา drop ก็ดูดีมากเลยนะผมอยากได้ เอ่อป้ายเล็กสี่นะโตโร่ก็ได้นะแต่ว่าเมเทียแคนโทไม่ไม่อยากได้เท่าไหร่ <laughs> อ่ะก็แบงค์เขียวก็ไม่มีนะผมแล้วก็ รู้มาว่าข้างในสุดสติมดิมต้องนะผม <laughs> เรียกว่าแข็งจะจัดจะจริงอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่านะผมมาลุยกันดีกว่า ผมว่าไม่เท่าไหร่นะ <laughs> ผมว่าไม่เท่าไหร่นะ จากการที่เห็นแล้ว ผมว่ามันก็เฉยๆนะ <laughs> ผมว่ามันก็เฉยๆนะหรือว่าเราต้องเอาเอาจริงเลยไหมเราเอาจริงเลยไหมแบบซัดตุ้มแล้วมันก็ไปเลยซัดตุ้มแล้วก็ไปเลยไม่ได้ว่ะเสียไดโนเสาร์เยอะนะเราต้องเรียกมือวางอันดับหนึ่งของเราขึ้นมา มือวางอันดับหนึ่งของฉันอยู่ไหน compy พิฆาตนะผมแล้วก็พอมี compy เสร็จแล้วก็ต้องมีเนื้ออย่างเดียวอะไม่ต้องคิดอะไรมากอะเพราะว่านี่มันมีแต่เนื้อ <laughs> มันมีแต่เนื้ออย่างเดียวเราไม่คิดอะไรมากอะเราก็ต้องมีโอ้ยเนื้อไม่พอนะห้าร้อยมันน้อยเกินไปนะสามพันกับอ่าสองพันหนึ่งนะผม เอาเจ็ดร้อยอ่าถ้าเจ็ดร้อยยังพอคุยนะผมเจ็ดร้อยกับอ่าเจ็ดร้อยสามสาม เอ้ยเจ็ดร้อยหกสิบสามนะผมน่าจะไหวแล้วแหละสบายสบายไม่ต้องคิดมากนะผมมีเลือดนิดหน่อยเอาไว้ให้มันปวดจิตนะผมมาลุยกันดีกว่า แปดแสนบาทนะผมไม่น่ายากอ่ะ <laughs> ไม่น่ายากแล้วทำไมเขาบอกว่ามันยากกันนักกันหนาวะเอ่อ fighting ถ้ามันเริ่มก่อนดิ <laughs> เออถ้ามันเริ่มก่อนดิ damage มันเยอะด้วยอ่ะมาเลยโตโหล แกต้องเป็นของฉัน โจมตีสอง จุกเจ็บเอื้อไปแล้วของปีพิฆาตหนึ่งตัวนะผมอ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองนะผมแล้วก็เหลือไว้หนึ่งไว้เพื่อนนะ แกเตรียมตัวเตรียมใจไปยังโตโล ไม่โจมตีว่ะ <laughs> ไม่โจมตีว่ะรู้จักเก็บ stack เหมือนกันเหรอ อุ้ยอุ้ยป้องกันหนึ่งนะผมเหลือหนึ่งชิบหายแล้วเหลือสี่ผมแต่ว่าไม่กลัวอยู่แล้วพร้อมพร้อมรับทุกสถานการณ์ความเป็นไปได้ <laughs> โจมตีอะโตโหลกูขอร้องไม่อยากให้มันยืดเยื้อเอ้ยป้องกันสี่ไม่เก็บ stack ด้วยอะ <laughs> โอเคอย่างนี้ยิ่งเล่นง่ายโจมตีสามเหลือหนึ่งมึงตายไอ้โตโหลจะจัดการมึงด้วยตัวกูเอง <laughs> มึงเตรียมตัวได้เลยโจมตีหนึ่งโจมตีสองสามสี่ห้าหกใส่ให้ยับเอาให้สุด <laughs> มึงตายนี่นะโจมมานานแล้ว นี่กระเด็นกระดอน <laughs> มาเวโลซีแรปเตอร์ มาเลย <laughs> แกมีที่สี่เท่านั้น อุ้ยโจมตีสามเหลือหนึ่ง ใช้สูตรอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ <laughs> ใช้สูตรแบบนี้ตลอดเลยแหละพวกมึงนี่บอทสมัยนี้นะผมเหลือหนึ่งตลอดไม่รู้เหลือ อุ้ยมันเก็บไว้ด้วยอ่ะมันไม่ได้ป้องกันเลยนะผมตะกี้เปิดการ์ดสุดๆโจมตีห้าหมดแล้วนะผม Compy เอื้อแต่ทำได้ดี เฮ้ย เราแพ้ไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> เราตายไม่ได้นะเนี่ยผมรู้แล้วว่าทำไมมันถึงยาก <laughs> เราห้ามตายนะผมเอ้ยอะไรวะ <laughs> เราห้ามตายว่ะทุกคน แล้วอย่างนี้ทำไงอ่ะ <laughs> เอ้ยเราห้ามตายอ่ะอะไรวะเนี่ยโอ้โหย มึงแกล้งกูชัดๆเลย <laughs> โอ้ยอย่างนี้นี่เองแจ๋วแจมมาลองอีกสักยกหนึ่งนะผมถ้าไม่ได้ไม่ไหวก็ค่อยว่ากันแล้วกัน <laughs> มองท่าไม่น่าไหวแล้วเนี่ยดูจากอาการ <laughs> เราตายไม่ได้เหรอเออถ้าเลือดเราน้อยนี่เราก็มีสิทธิ์ตายนะเราต้องเอา เล่นยากว่ะเล่นยากว่ะเอานี้ไปตัวหนึ่ง เอานี้ไปตัวหนึ่ง เราต้อง save ตัวเองแล้วหนีออกมาได้ <laughs> เราต้อง save ตัวเองแล้วหนีออกมาได้เอ่อถ้ายกหน้าอุ้ยเอาเอาอีกทีนึงโถอย่าไปคิดมันมากมา <laughs> เอาอีกสักทีนึงอย่าไปคิดมันมาก มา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  ประมาทไปหน่อยมันเริ่มก่อนเราเริ่มก่อนยัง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 เฮ้ยจริงเราเอาสามจิ๋วมาหมดเลยก็ได้ว่ะลากสามจิ๋วมาให้หมด <laughs> เราไม่พอดิตัวไม่พอสามยกนะผมเอ่อโจมตีสอง เอื้อทีนี้เรารู้แล้ว Compy ก็ตายไม่ได้นะผมนี่ไม่ใช่ Compy อ่าซาบิโทริตนะผมอ่าป้องกันหนึ่งสองไม่ได้ว่ะไม่ได้เนี่ยมาเราไฮไลท์เลยเนี่ย <laughs> ถ้าเราตายหมดนี่เราแพ้เลย <laughs> ตาย เรียกว่าเราตายหมดตรงนี้เราแพ้ไม่ได้เราไม่ยอมแพ้ ค่อยๆเล่นไปค่อยๆเล่นไปใจเย็นๆนะผมเรายังเหลืออีกหนึ่งชีวิตอ่ อ่ายังได้อยู่ยังได้อยู่ <laughs> เก็บ stack ไว้เก็บ stack ไว้มามามา ดูสิ ว่าจะชนะได้ไหมไม่โจมตีนะผมเดี๋ยวแจมมึงจะโจมไม่โจมกูไม่สนนั่นนะ เอ้ย เหลือไว้หนึ่งอย่าง ตายแล้วมีห้าเลยทีเดียว <laughs> มันมันความจริงฝั่งมันไม่ต้องระวังตัวก็ได้ว่ะเพราะว่าอ่ามันตายกี่ทีก็ได้เราอะดิ <laughs> เอ้ย แย่แล้ว compy ตายไม่ได้แล้วนะ compy compy ตายไม่ได้แล้วนะเออตายไม่ได้ถ้าเราโจมตีแล้วเราป้องกัน ไม่ผมว่าไม่น่าไหวนะเอานี้ดีกว่า โจมตีหนึ่งโจมตีสองนะผมแล้วก็ป้องกันหนึ่งสองสามนะผมแล้วก็เหลือให้เพื่อนสองโอเคถ้าอย่างนี้ยังพอพอคุยกันได้นี่นะ <laughs> ยังพอคุยกันได้หน่อยตายไปหนึ่งนะผม ตะกี้ใช้ compy จัดๆก็ได้นะถ้าพูดถึงนะแล้วก็ป้องกันนะผมแต่ว่าไม่เหลือ stack ใหญ่โจมตีหนึ่งโอ้โห ชิปแล้ว ชิปแล้วทำยังไงดีอะทีนี้ ชิปแล้ว โอ้ยแล้วมันเหลือต้องสามอ่ะบ้าที่สุดเลยทีเดียวไอตัวนี้มีหกร้อย แปดร้อยเนี่ยไม่ใช่หกร้อย ป้องกันหนึ่งสองสามสี่ สี่สี่ ว่ามันป้องกันทุกคน นะ เอ้ยแจ๋วแจมยังคิดถูกกันเนี่ยมันเหลือหนึ่งจริงๆด้วยอย่างนี้เราคิดนะผม <laughs> โจมตีโจมตีห้าตายไหมเราไม่ตายนะผมแต่ว่าปัญหาอยู่ตรงนี้แหละ เราเหลือ stack แค่หกเท่านั้น ถ้าเราโจมตีสาม เราเหลือสามเราตายนะผมชิปและชิปแล้วทำยังไงดีวะเนี่ย เออเปลี่ยนตัว เปลี่ยนจัดจัดโจมตีหนึ่งโจมตีสอง ไม่ได้อะ stack ไม่พอนะผม อืมเราแพ้แล้วแพ้แน่นอน <laughs> แพ้แน่นอนเออโจมตีสามเหลือสองไม่พอเห็นไหมโอ้โถเอ้ยมันขาด stack หนึ่งเอ้ย อ่า <laughs> กูว่าสงสัยต้องถอดใจซะแล้วอาการนี้ประเด็นนี้ต้องถอดใจซะแล้ว โดนจนได้กูเออโดนทีเล็กกัดเออเรียบร้อยโอ้โห แพ้อยู่ดี <laughs> เออ อ่ะพอดีฝ่า <laughs> สำหรับช่วงเวลานี้บ้าที่สุดเลยทีเดียวโอ้โหนี่กูเป็นแชมป์นะเรียกว่าตายอย่างหมา <laughs> เออชื่ออย่างกับราชสีห์หลบเหมือนหมาเลยทีเดียวกู <laughs> อ่ะมาพอดีฝ่าเล่นอันนี้ดีฝ่านะผมถือว่าอ่า ต้องขยี้ฝั่งนู้นแล้ว <laughs> เรียกว่าโกรธจัดๆเอาสองตัวนี่แหละกูจะขยี้ให้หมด ความแค้นมันมี มาเลย ให้มันรู้ไปว่าใครคือโอเมก้าศูนย์เก้าที่แท้จริง อันนั้นก็คงต้องเลิกไปแล้วนะผม เพราะว่าโอ้โหไม่ไหวนะผมถ้าขืนดันต่อไปนี่เราจะเสียเยอะแยะมากมายนะผม โดยเฉพาะไดโนเสาร์นะผม ดังนั้นเห็นไหมผมบอกแล้วว่าถ้าแพ็คไหนสู้ไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องสู้นะผม ก็ถือเป็นอาวิทยาทานไปก็แล้วกันนะผมดูกันไว้ <laughs> พี่สู้ไม่ได้ยังถอยนะผม อย่าไปอาดิ้นรนแล้วก็ซื้อไดโนเสาร์ออกไดโนเสาร์ออกจนหมดนะผม โอ้อย่างนี้ก็เสร็จเราอะดิหนึ่งสองกี่กี่ทีนี้แหละขยี้แน่นี่แน่ขยี้ให้ยับ ก่อนที่มันจะใช้ท่า reverse นะผม ดังนั้นเล่นมันก่อน <laughs> เล่นมันได้หมดเล่น deck เร็วไม่ต้องคำรามเดี๋ยวมึงก็ตายแล้วมา <laughs> มึงมีแค่สองตาหน้ากูมีสามมึงตายชัวร์ ป้องกันยังไงก็ไม่อยู่ เรียบร้อย ไอ้พวกไม่เก็บ stack เอาไว้ อย่าอยู่เลย ตายซะกูป้องกันหนึ่งเท่านั้นงับ นี่ไงมาเล่นอะไรง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า <laughs> เรียกว่าสุดจัด โอเคก็ได้แล้วนะสำหรับ Small Ember นะผมเปิดโอ้โหหนึ่งพันสองร้อยโอ้โห เยอะจัดจัดจะมีแสนห้าแล้วมาสักที <laughs> ไอ้แพ็ค Ember แพ็คพิเศษทั้งหลาย มายังมายังดูสิ ก็ยังนะผมอ่ะตรงนี้ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะ ก็จะซื้อได้ในราคาที่มันถูกลงนะผมจากหมื่นหนึ่งก็เหลือ เก้าพัน ใช่ไหมแพ็คต่อไปมันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม แพ็คต่อไปก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในใบที่ห้าเลยนะผม นี่ไม่ใช่มีใบเดียวนะ มีทั้งหมดห้าใบนะผมข้างใน <laughs> โอเค เรียกว่าเจ๋วแจ่มสุดๆเลยทีเดียว อ่ะ ยังไงก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนดีฝ่านะผม เพราะว่ายังไงก็สู้มันไม่ได้ว่ะ ลองแล้วนะผม แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าจะเอาจริงๆ คงจะสู้ได้ แต่คงอาจจะหมดหมดตูดไดโนเสาร์ <laughs> ไดโนเสาร์อาจจะหมดไปเลยนะผม เพราะว่าต้องเอาแบบว่าตัวระดับเลือด อ่า อย่างน้อยๆก็ต้องมีเลือดสัก สองพันห้าร้อย สามพัน อะไรเงี้ยไปสู้กับมันนะผม ให้มันรับ stack ได้สักสองทีอย่างเงี้ย อ่า เราก็จะมีโอกาสที่จะชนะได้ แล้วก็เอาพวก compy พวกอะไรเนี่ยไปดันทีแรกนะ แต่ว่าไม่เสี่ยงดีฝ่า เอาตัวไว้ อ่า สู้ลีกดีฝ่านะผม จะได้ผลกำไรที่งอกงามฝ่านะผม อ่ะ ไปจริงแล้วนะ สำหรับช่วงเวลานี้นะ ก็พอแค่นี้ก่อน ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับผม อ่า ตอนนี้พี่ป๊อปก็อ่านทุกคอมเมนต์แหละ ไม่ต้องกลัวนะ น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายนะ ก็มีตอบมั่งไม่ตอบมั่งก็ไม่ต้องน้อยใจกันนะ เพราะว่าพี่ป๊อปไม่ค่อยมีเวลานะ ก็ทำงานไปด้วย แล้วก็ทำคลิปไปด้วยอะไรไปด้วยนะ ถ้าเกิดอยากดูเยอะๆ ให้พี่คลิป อ่า ให้พี่ป๊อป ให้พี่คลิปเลย <laughs> ให้พี่ป๊อปลงคลิปบ่อยๆ อ่า ลงเยอะๆ อ่า ลงติดต่อต่อเนื่อง อ่า ก็เป็นกำลังใจกดปุ่ม Subscribe ให้พี่ป๊อปด้วยนะผม อ่ะ ไปจริงแล้ว ก็ อ่า ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะผม ซี อี โอ เกนทุกคน แฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ